อันนี้รูปหล่อท่านและข้างบนหุ่นขี้ผึ้งกราบตรงนี้ก่อนแล้วเดินขึ้นไปกราบข้างบน
ค่ะค่ะ กราบสวยๆกราบสวยๆเอาเลย นั่งดีๆค่ะ
กราบสวยยังกราบสวยยัง กราบสวยยัง ดูถือดอกไม้ให้หมาม่าแล้วกันนะ
เอาเทียนหกค่ะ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  ตามนั้นเลย
ค่ะ โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้าขอน้อมบูชาพระมหาเถระนั้นขอความเป็นสิริมงคลจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าณบัดนี้ด้วยเถิด
อันนี้ปี66กฐินปีที่แล้วค่ะ
อ๋อ
เหลือจากกฐิน
อ๋อขอดูองค์ดำหน่อย
ได้ค่ะ องค์ดำปี40ค่ะ อันนี้สติกเกอร์กับภาพของปู่แม่ชี
เท่าไหร่คะ
แล้วแต่คุณทำบุญหยอดตู้ค่ะ ภาพนี้400เชิญคุณ
อ๋อ เดี๋ยวค่อยมา วางไว้ที่หลวงปู่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาอันนี้บูชาเพื่อไปแจกลูกค้า
ขึ้น อ๋อได้ ไป
โอ้
มีคนนั่งสมาธิอยู่ข้างพระ
จันทโชติข้าพเจ้าขอน้อมบูชา พระมหาเถระ นั้น ขอความเป็นสิริมงคล จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าณบัดนี้ด้วยเถิดสาธุ สาธุ มา ธิษฐานก่อนนะ
พระบรมสารีริกธาตุ โอ้กินน้ำมนต์เลยเหรอลูก แล้วต้มก่อนไหมอ่ะ
ไม่ต้มแล้วน้องจะกิน
เกียร์พาทัวร์
หลวงพ่อทานน้ำ
แม่กวนอิม
น้ำมนต์
มา
ครับ
ขนลุก
เขียนแม่ของเขา
ฮะ
เขียนเมื่อกี้จะไปไหว้แล้ว
นั่งตรงนี้นี่ขนลุกมา
ไม่เขียนเขียนกินกินกิน
โอ้ไม้พายโบราณนี่แต่ก่อนแถวนี้มี
เรือไง
อ๋อเจ้าพระยาเจ้าพระยา อ้าว ตอนแรกไม้พายนะครับพอมาดูอ้าว ไม่ใช่นะครับไม่ใช่แค่ไม้พายแล้ว นะใจเย็น
เขีย
เสือครับ
เขีย
ฤาษี ฤาษี
เขีย
เสือครับเสือ
กัด
กัดอ๋อ
เดี๋ยวพ่อออกให้
เป็นวัดที่ไม่ใหญ่แต่ว่าสะอาดมากเลยนะครับการดูแลวัดถือว่าเป็นวัดที่สะอาดแล้วก็มีระเบียบวินัยไปเข้าห้องน้ำมาโหห้องน้ำสะอาดมากสะอาดจนแบบ ตอนแรกเราก็เผลอใส่รองเท้าเข้าไปเนอะจนแบบผมออกมาผมต้องถอดรองเท้าแล้วไปฉีดน้ำทำความสะอาด ที่ผมทำเปื้อนไว้อะนะครับคือสะอาดมาก